กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ไม่ต้องไหว้กู ไม่แต่นะนกที่ไหนร้องวะ ไม่แต่หน้ามึงกูยังไม่อยากมองเลย ศรทอง กูตามหามึงมานานแล้ว วันนี้มึงกับกู มาประลองกัน
เมื่อครั้งก่อนที่กระหม่อมฉันประลอง กระหม่อมฉันประลองตามพิธีการ และครั้งนี้พระองค์มาท้ากระหม่อมฉัน ถ้ากระหม่อมฉันพลั้งมือทำให้พระองค์ได้รับบาดเจ็บ กระหม่อมฉันก็จะมีความผิด
ไอ้ศรทอง มันคือคำแก้ตัวต่างหาก มึงกลัวใช่ไหมอ้าวไม่เป็นไร ถ้าเกิดวันนี้กูตายขึ้นมาและถ้าเกิดใครมาเอาผิดมึงมาถามว่ามึงผิดไหมกูก็จะบอกว่ามึงไม่ผิด ของใคร ไม่ได้เสือกตาดีเห็นของเขาอีก ไปรับรางวัลซะก่อนไป ไปซะไป ไปเสียไปเสีย กูจะฆ่ามึงคนแรก แล้วกูจะฆ่าคนให้รางวัลมึงอีกสองคน กูจะไปดักรอหน้าวัดมึงคอยดูกูนะ ขอบคุณครับมีรางวัลให้กับพระเอกศรราม เจ้า โอ้โห ถ่ายรูปอีกต่างหาก ถ่ายรูปอีกต่างหาก เดี๋ยวเจอกัน มึงถามดิว่าโทรศัพท์แม่เขาจริงเปล่า
อ้าวเบลมาแล้วเหรอ
ขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายได้เลย ถ่ายได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่ารักแน่เด็ก เอาไปก็ไม่ได้เล่นจะถ่ายรูปแย่งเล่นหมด ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ จำไม่ได้ศรทอง เอา รับไป วันนี้ไม่มีข้าไม่มีเจ้า ไม่มีบ่าวไม่มีนาย จะมีแต่เพียงมึงกับกู ย วันนี้ขอจัดวัดความเพียรเพราะกูไปเรียนมาท่าใหม่วิชาเพลงดาบลมลุกเดี๋ยวจะอัดให้จุกคอวัดใจ
เราไม่เล็กไม่ถอยหล่นเมื่อมณฑลมาท้าทาย กำลังอารมณ์เสีย ถ้าอยากเพลียเดี๋ยวจัดให้
มาดิ
จะทำตามพระบัญชาเพราะกำลังหาที่ระบาย
กำดาบในมือให้มองเมงเพราะข้างก่อนเองทำขายวันนี้ชะตาถึงจะตาย ไอ้ซอนทอง อาจารย์ วันนี้ข้าจะใช้เพลงดาบของท่านให้เกิดประโยชน์ มา
อ้าวเฮ้ย
อาจารย์อาจารย์ กูทำได้แล้วเว้ย เสร็จกูแน่ อ้าว
ตายไหม โอ้
ออกจากบ้านกันเถอะ